ขอย้อนเวลาหลังจากวันนี้ไปสู่เหตุการณ์เมื่อร่วม100 ปีที่ผ่านมาณวัดบ้านปางตำบลแม่ตื่นอำเภอลี้จังหวัดลำพูน หรือหริภุญชัยดินแดนอันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่จามเทวีวงศ์และพระรอดพระคงอันลือชื่อ หนึ่งศตวรรษที่ผ่านมาบ้านปางคือหมู่บ้านเล็กๆในป่าใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยหุบเขาสูงชันสลับซับซ้อนไม่มีถนนที่จะติดต่อกับตัวจังหวัด หรืออำเภอใกล้เคียงใดๆชาวบ้านปางอยู่กันอย่างชนิดที่ว่าตามยถากรรมหรือตามมีตามเกิดไม่มีโรงเรียนไม่มีสถานีอนามัยเมื่อเจ็บป่วยกันขึ้นมาก็รักษากันตามมีตามเกิดด้วยยาสมุนไพรหรือหมอยาในหมู่บ้าน บางทีก็ให้หมอผีรักษาใครเจ็บป่วยหนักขึ้นมาก็ต้องแบกหามกันขึ้นเกวียนขับขี่รอนแรมพากันเข้าไปยังตัวเมืองลำพูนไปไม่ทันก็ตายไปทันก็รอดถึงทันบางทีก็ไม่รอดไข้ป่าเป็นไข้ที่รุนแรงถึงตายได้สัตว์ร้ายก็ชุกชุม ตามประสาชนบทของลานนาไทยยามพลบค่ำก็มีแสงจันทร์เป็นตาส่องสว่างในสมัยนั้นใครคิดว่าจะเดินทางเข้าเมืองลำพูนหรือเชียงใหม่ ก็ต้องใช้เวลาเดินทางถึง2 อาทิตย์ถึงจะได้เห็นความเจริญของทั้งสองจังหวัดนี้ ในหมู่บ้านปางนี้เองมีหนุ่มน้อยผู้หนึ่งซึ่งขยันขันแข็งกับการทำมาหากินมีนากับควายคู่ยากที่เป็นของบิดามารดาทิ้งไว้ให้หนุ่มน้อยผู้นี้มีชื่อเรียกเหมือนกับที่บิดามารดาทิ้งไว้ให้เลี้ยง นายควายเขาก็เหมือนกับหนุ่มบ้านปางทั้งหลายที่เคยได้ฟังเรื่องราวความสนุกสนานของนครพิงค์จนกระทั่งในที่สุดเขาก็ทนไม่ได้จึงตัดสินใจเดินทางรอนแรมฝ่าป่าอันกว้างใหญ่พยายามเข้าไปสัมผัสแสงสีเสียงของนครพิงค์ในที่สุด เหมือนบุพเพสันนิวาสหนุ่มควายแห่งบ้านปางเป็นบ้านป่าอันลี้ลับได้พบรักกับสาวเชียงใหม่ ที่ไม่นึกไม่ฝันสาวเจ้าชื่อนางสาวอุสาแล้ว ก็ได้เสียผีตามประเพณีคนเมือง จากนั้นหนุ่มควายก็หอบหิ้วแม่สาวอุสาเดินทางกลับมาสู่บ้านปางและครองรักกันอย่างมีความสุขความยากจนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรักของนายควาย นายควายและนางอุสาซึ่งไม่มีนามสกุลเพราะสมัยนั้นพระราชบัญญัตินามสกุลยังมิได้ออกมาใช้นายควายครองรักกับนางอุสามีบุตรด้วยกัน3 คนคนโตชื่อไหวคนที่2ชื่ออ่อนคนที่3ชื่อบุญเรือน ต่อมาไม่นานนางอุสาเริ่มตั้งท้องเป็นท้องที่4ทำให้นายควายก็ต้องยิ่งทำงานหนักขึ้นไปอีกในยามว่างจากทำไร่แล้ว นายควายต้องหาอาชีพเสริมโดยการเข้าป่าบำเพ็ญตนเป็นพรานไปล่าเนื้อหาของป่าเพื่อนำมาแลกสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นไว้สำหรับลูกหญิงหรือลูกชายยังไม่ทราบเครื่องเอ็กซเรย์ไม่มีแต่อย่างใด